โยกตัวใครขำก่อนแพ้หนึ่งสองสาม
โยกตัวใครขำก่อนแพ้หนึ่งสองสาม
ไปทางเดียวกันไปทางนี้ก่อนหนึ่งสองสาม
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยจะหลุดหน้ากันแต่ละคนไอ้เหี้ยตายกับประยูนและแข่งกันสองคนละกันไปแล้ว
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
แม่งบิ้วอยู่ข้างหูกูเนี่ยไอ้สัส เอาเหอะฟ้ามันจับเรามาทำอย่างเงี้ย บอส ฟ้ามันจับไอ้ยังกูไม่ไหวไม่ไหวเสียงขับมาฟ้าเนี่ยอยู่ข้างหัวกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกอยู่อย่างเงี้ย ชนะตริง